สำหรับแฟนคลับรถยนต์โตโยต้าที่รอรถยนต์พลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่ออกมา อาจต้องอดใจรอกันไปก่อนครับ เพราะว่าตอนนี้โตโยต้าได้เปิดเผยแนวคิดในการทำรถยนต์สำรวจดวงจันทร์คันที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับ แต่ถ้าใครที่เป็นนักเลงรถแล้วรู้สึกคุ้นหูคุ้นตาก็เพราะว่าคันนี้มีส่วนคล้ายกับ เอฟ เจ สี่สิบ รถยนต์ในยุค หนึ่งเก้าหกศูนย์ ในตระกูล Land Cruiser ที่เป็นตำนาน ซึ่งเป็นการนำดีไซน์ในอดีตกลับมาในวาระฉลอง ห้าสิบ ปี County Design Research แผนกออกแบบรถยนต์ของ Toyota ซึ่งตั้งอยู่ในแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกาครับ โดยตัวรถมีชื่อว่า บี แอล ซี หรือ Baby Lunar Cruiser ล้อไปกับรถสำรวจคันจริงที่องค์การสำรวจอวกาศแห่งญี่ปุ่น หรือ แจ็กซ่า ทำกับ Toyota ขึ้นมา และถึงแม้ว่าจะเป็นรถสำรวจดวงจันทร์ แต่สเปคสำคัญอันนึงที่ฟังแล้วน่าดีใจก็คือ คันนี้ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าครับ โดยการขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้านั้นจะติดอยู่ที่กับตัวล้อทั้งสี่ ซึ่งใช้ยางแบบไร้ลม ตัวรถมีอยู่ สอง ประตูด้วยกันและนั่งได้สูงสุด สี่ คน พร้อมแร็กวางของบนหลังคาด้วย มาดูที่ภายในกันต่อครับ รถยนต์คันนี้ที่ตำแหน่งคนขับจะควบคุมด้วยจอยสติ๊กแบบคู่ ซึ่งสามารถแสดงผลแบบ Immersive ซึ่งเป็นกราฟิกลอยๆออกมาได้ พร้อมหน้าจอกลางขนาดใหญ่ที่ไว้แสดงข้อมูลการขับขี่ รวมถึงรับภาพจากภายนอกตัวรถ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับนักสำรวจ ไม่ว่าจะเป็นที่วางของหลังคา panoramic sunroof เบาะเสริมแถวหลังเป็นต้นครับ อย่างไรก็ตามครับ เราไม่มีทางรู้ได้เลยว่ารถยนต์สำรวจดวงจันทร์คันนี้จะมีวันได้ใช้งานหรือเปล่า แต่ก็เป็นการแสดงความพร้อมว่าโตโยต้าไม่ได้พัฒนาได้แค่รถยนต์ให้คนบนโลกใช้ แต่รวมไปถึงคนบนดวงจันทร์ด้วยครับ
ขอบคุณที่รับชม ที เอ็น เอ็น Tech Report นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ